สะตอ
ถ่ายรูปเมีย
สวัสดีครับ FC ครับ พี่น้องครับ พี่น้องเคยกินแบบนี้บ่ครับ นี่เขาเอิ้นว่าซั่วขนมเส้นนะครับ พี่น้อง กินแบบถาดใหญ่ๆ นะครับ มีผัก มีขนมเส้น บ่อิ่มก็หยิบลงอีกนะครับ อันนี้เป็นคนที่มักขนมเส้นแบบเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เอาหยังมาแลกก็บ่ยอม ซื้อบักทุเรียนหน่วยละ 7,000 มาแลกเอาบ่ บ่เอาครับ ระหว่างทุเรียนกับขนมเส้นเอาหยัง เอาขนมเส้นนะครับ น้ำยาก็มีให้ตื่มนะครับ นะครับ นี่น้องฝนคนสวยนะครับ นี่น้องกิฟนะครับ สองคนนี้เขาบอกเขาตั้งแต่เกิดมานะ เขาบอกเพิ่งจะได้กินยำ เขาเรียกว่าก้อยขนมเส้น คือหยังก่อน ซั่ว น้ำยาธรรมดา นี่ผักนะครับ นี่ผัก อันนี้คือกระถินนะครับ เม็ดผักเกษตรบ้านเฮาครับ กินบ่ปากบ่ออกครับ พี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณนะ เดี๋ยวเอียงหาแสงก่อนครับ เพราะว่ามันมืดซะเหลือเกินนะ <laughs> ย้อนแสง นี่ครับ ผมก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนี่ กินอย่างระมัดระวังครับ อย่าให้สิ่งแปลกปลอมบินลงมาใส่นะครับ พี่น้อง กินแบบบ่ยั้งแน่นอน ผักอยู่ในถาดนี่บ่เหลือ จั่งใดก็บ่เหลือครับ พู้นขนมเส้น เหลือส่ำนี้แหละครับ ขนมเส้นหมดไป มีอีกใช่ไหม นะครับ กินเยอะๆ เลยครับพี่น้อง นี่ มา ที่นี่ได้เวลากินแล้ว แต่แม่นเพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บ พุ้นน่ะ โอ้ย มาเด้อ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ ผักเกษตร บักอย่างแซ่บเลย
สะตอ สะตอ ตามด้วยสะตอ
เนี่ย สะตอก็สั่งมาจากภาคใต้ครับ สะตอเอาทิ้งลงไป เนี่ย โอ้ บักอย่างแซ่บเลยพี่น้อง
อร่อยปะ
สะตอ นมไม่ใช่ เอามันมาเลยพี่น้องเด้อ เอามาลง เอามาเกือบ กับน้ำยา กุลี่กุลี่เข้ากันนะพี่น้อง แซ่บขนาด พวกน่ะพี่น้อง หยุมมาลง นี่ สตอ กาดดอง ถั่ว ผักอีตู่ สะแหน่ พี่น้อง โอ้ย แม่ม แซ่บปะ
เอาทำเองแล้วอร่อย
ขอกระดาษนะ คนละเขาเฮ็ดเองนะครับ นี่แหละผู้เฮ็ดเนี่ย ร้านตามที่แหละครับ เราเป็นคนลาว บอกสำเนียงลาวให้ฟังนะ
เอาลาวไหน
เออ เอาลาวเหนือ ลาวใต้ก็ได้ เพิ่นน่ะ แต่แซ่บแท้ ได้สูตรมาไสเนี่ย
คิดเอง
นั่นนะครับ อันสองคนบ่ปากบ่เว้านี่คือเผ็ดครับ ปากปูลูกโป่งเล็กๆ ทุกคนเลย เผ็ดหลาย นี่ โอ้ หยุมก่อน นี่ นี่ หว่านลง โห้ยลงไปน้อง โอ้โห กด เอา มาเร่งต่อ กระชายพี่น้อง
เนื้อปลาเนี่ย
คนโคเล่โคเล่ ถาดบักไง กินลงไป ปวดอ่ะ พริก กระถิน แบบโคตรแซ่บเลย กินใบมันหรอก กินใบมันครับ
ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ
มากระตอบ
ก็มองไม่เห็นค่ะ
ถ่ายเป็นไงเลย
ถ่ายเขาก็แล้ว ขอรสดีกับน้ำตาล
สะตอ
สะตอ
เช็ดปาก ฮึบ แซ่บบ่
โคตรแซ่บเลย แซ่บไหม
<laughs>
ครับ